มาเรามาลองชิมกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง กลิ่นหอมมาก โคตรอร่อยอ่ะ
I got no, no, no rival. No rival. I got no, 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 no rival. No rival.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการครัวอ้ายฟานนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทำ Mediterranean Grilled Chicken นะครับหรือว่าไก่ย่างสไตล์ Mediterranean นะครับ Mediterranean ก็คือพวกทวีปที่มีอิตาลีสเปนโปรตุเกสกรีซพวกนี้นะครับก็จะเป็นสไตล์ที่เขาชอบกินมากนะครับ แต่วันนี้นะครับขาดไม่ได้เลยครับพระเอกตัวจริงของเราเลยนะครับคือน้ำสลัดบอลซามิก คิว พี นะครับนี่ สุดยอดเลยนะครับหลายคนน่ะจะรู้จัก คิว พี เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นพวกน้ำสลัดทั่วไปใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย คิว พี เนี่ยเขาเป็นได้มากกว่าน้ำสลัดนะครับวันนี้ผมจะมาลองใช้ดูแล้วก็ทำเมนูนี้นะครับซึ่งสำคัญมากเลยนะครับอ่ะมาอย่างแรกนะครับสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือเราจะเอาอกไก่นะครับจริงๆท่านผู้ชมจะใช้ส่วนอื่นก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำให้เป็นอกไก่นะครับผมรู้ว่า คนบ้านเราอาจจะไม่ค่อยชอบกินอกไก่สักเท่าไหร่ชอบไปกินส่วนสะโพกน่องอะไรมากกว่าจริงๆทำได้นะครับแต่ผมแนะนำให้เอาอกไก่เพราะว่าอกไก่เนี่ยเขาจะดูดซึมพวกน้ำที่เราไปหมักนะครับเราก็จะใช้พริกไทยดำนะครับพริกไทยขาวก็ใช้ได้นะครับแต่อย่าใส่เยอะไปนะครับแต่ถ้าพริกไทยดำเนี่ยใส่เยอะได้นะครับใส่พริกไทยดำลงไปก่อนนะครับแล้วก็เกลือนะครับแต่ว่าผมไม่อยากให้ใส่เกลือเยอะนะเพราะว่าเราทำไก่ถ้าเราใส่เกลือเยอะเสร็จปั๊บเนี่ยมันไม่ได้เค็มอย่างเดียวนะมันจะทำให้ความชุ่มชื้นของไก่มันหายไปด้วยนะครับแต่ที่เราต้องใส่เกลือบ้างเพราะว่าเราต้องการให้น้ำสลัดบอลซามิก คิว พี เนี่ยถูกเกลือเนี่ยดึงเข้าไปในเนื้อนะครับรสชาติจะได้เต็มที่มากขึ้นนะอ่า มานะครับ หอมมากเลยอะ หอมจริงๆนะครับท่านผู้ชมอ่ามานะครับเราก็จะใส่ลงไป ใส่ไปเยอะได้เลยนะครับ รสชาติจะได้เข้าไปสู่ ชั้นในของเนื้อนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับท่านผู้ชมก็คือจริงๆแล้วเนี่ยพอเราทานอกแล้วท่านผู้ชมมันชอบคิดว่าอกมันแบบ มันแห้งหรือว่ามันแบบไม่มีความชุ่มชื้นใช่ไหมเหตุผลส่วนหนึ่งนะครับก็คือวิธีการทำด้วยแหละแต่ว่าจะทำวิธีที่ท่านผู้ชมชอบแล้วมันจะช่วยได้นะครับก็คือเอาส้อมเนี่ยมาปักลงไปไม่ต้องปักเยอะนะครับปักลงไปในชิ้นของเนื้ออกไก่เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อจะทำให้รสชาติจาก น้ำสลัดบอลซามิก คิว พี เนี่ย ซึมซับเข้าไปอยู่ในเนื้อของอกไก่นะครับแล้วมันจะมีรสชาติที่เยอะขึ้นแล้วก็มีความชุ่มชื้นนะครับจะได้ไม่แห้งนะครับเมนูนี้จริงๆเป็นเมนูที่ทำง่ายมากนะครับวันนี้ผมเลือกเมนูที่ท่านผู้ชมทำง่ายๆเลยราคาไม่แพงด้วยนะครับเพราะว่า อกไก่เนี่ยผมซื้อมาสามชิ้นเนี่ยร้อยกว่าบาทนะครับแบบดีเลยท่านผู้ชมเนี่ยมีแค่อกไก่แล้วก็มาทำแบบนี้แป๊บเดียวนะครับเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับอร่อยมากๆระหว่างที่เรารอการหมักของอกไก่เราเนี่ยหมักประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำ เครื่องเคียงของเรานะครับก็คือมันฝรั่งทอดมันฝรั่งอบ <laughs> มั่วตลอดเลยผมเนี่ยอ่ะตัดให้เป็นประมาณสักลูกเต๋า อย่าเล็กมากนะครับเนี่ยประมาณนี้กำลังดีนะครับนี่ หลายคนจะชอบคิดว่าพอเราตัดเนี่ยเราตัดครึ่งหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมผมไม่แนะนำให้ตัดครึ่งแบบนี้นะ ผมแนะนำให้นึกถึงมันฝรั่งเหมือนมะม่วงอ่ะไม่ใช่มันคล้ายๆมะม่วงเลยใช่ไหมเนี่ย เราอย่าตัดตรงนี้เราตัดอย่างนี้นะครับ นี่ให้เป็นอย่างนี้จะเหมือนชิ้นมะม่วง เหมือนปะวะ ใช่ไหม ลูกน้องผมดีนะ เอออตามแม่งคิดในใจเหมือนตรงไหนวะ ประมาณนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมคิดในใจว่าโอ้โหพี่แล้วผมไม่มีเตาอบทำยังไงใช่ไหมครับ ใช้กระทะก็ได้ครับแต่ว่าเตาอบก็จะได้อีกฟีลลิ่งหนึ่งนะครับอ่ะ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่เกลือตอนนี้เราใส่เกลือเยอะๆได้นะครับ แล้วก็พริกไทย แล้วผมแนะนำให้ใส่กระเทียมนะครับประมาณสัก เจ็ดแปด อันนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาน้ำมันมะกอกนะครับ extra virgin olive oil นะครับเทใส่ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เอาเข้าเตาอบครับ จริงๆถ้าท่านผู้ชมอยากใส่โรสแมรี่ใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็ไฟสักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเดี๋ยวเรารอไก่เรานะครับ เรามีเวทมนต์พิเศษของเรานะครับเพราะว่ามันเป็น YouTube ใช่ไหมเราตัดปุ๊บไปครึ่งชั่วโมงได้เลยไปตัด อ่ะครึ่งชั่วโมงผ่านมาแล้วนะครับ เราก็ หมักไก่ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ กลิ่นน้ำสลัดบอลซามิกคิวพีนี่หอมมากๆนะท่านผู้ชม พอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาไก่ออกมา เรียงไว้ แบบนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ต้องทิ้งนะครับจริงๆเราเก็บไว้ปรุงไว้อะไรไม่ได้ไม่ได้เอาไว้ปรุงตอนทานนะเอาไว้ปรุงตอนที่เราจะใส่เพิ่มเข้าไปในกระทะเราได้นะครับเราวางไว้ข้างๆนิดนึงทำไมผมถึงเลือกใช้น้ำสลัดบอลซามิก คิว พี ใช่ไหมครับเหตุผลเป็นเพราะว่ารสชาติเนี่ยเข้มข้นมากนะครับแถมยังมีไขมันดีจากส่วนผสมน้ำมันมะกอกด้วยนะครับไม่ใส่ผงชูรสและวัตถุกันเสียด้วยนะครับนั่นคือดีมากๆเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมอยากกินคลีนและที่สำคัญนะครับได้รับรองเครื่องหมายทางเลือกเพื่อสุขภาพด้วยครับสุดยอดเลยนะครับนี่แหละทำไมผมถึงเลือกน้ำสลัดบอลซามิก คิว พี ครับและระหว่างนี้กระทะเราก็ร้อนได้ที่แล้วนะครับวันนี้ผมเลือกใช้ เป็นกระทะ Iron Skillet นะครับภาษาไทยเรียกว่ากระทะเหล็กแท้เหล็กผับจีอ่ะนะครับแบบนี้คือเหล็กเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ Iron เหตุผลที่เราต้องใช้คือเพราะเราต้องการให้มันมีความร้อนสม่ำเสมอนะครับอ่ะ เราจะใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงนะครับ นี่โอ้โหดูดิร้อนไหมล่ะ เราจะย่างให้ มีความเซียนะครับสองฝั่งก่อน นี่เห็นไหมต้องเป็นอย่างนี้ เรายังไม่ต้องการให้มันสุกนะครับเราต้องการให้มันเซียข้างนอกให้มันเหมือนไม่ไหม้เกรียมๆข้างนอกหน่อย แล้วระหว่างนี้นะครับที่พอเราได้เซียประมาณหนึ่งแล้วนะครับของสองฝั่งเนี่ยให้มันเกรียมๆหน่อยนะครับเราจะเอากระเทียมใส่ลงไปนะครับสามลูกนะครับ เม็ดหัว เราจะใส่ซุปก้อนไก่นะครับลงไปนะครับนี่ นี่คือเหตุผลที่เราต้องเซียข้างนอกก่อนนะครับ รอประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับ กลิ่นหอมมากนะครับจะมีกลิ่นหอมของ balsamic นะครับมีกลิ่นหอมของซุปไก่นะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมของกระเทียมที่เราเพิ่งใส่ลงไปนะครับทุกอย่างกำลังจะผสมกันได้อย่างดีนะครับ พอน้ำ เริ่ม จางลงบ้างเนี่ยเราก็จะใส่นะครับน้ำสลัด balsamic คิว พี ลงไปเพิ่มเติมนะครับ ไก่เรานะครับรสชาติก็จะแบบแน่นมากเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราหมักไปแล้วนะครับจริงๆท่านผู้ชมไม่จำเป็นต้องซื้อส่วนผสมหลายหลายอย่างนะครับคุณท่านผู้ชมเนี่ยจริงๆเนี่ย น้ำสลัด balsamic ของ คิว พี เนี่ยหมักไก่ก็ได้นะครับแล้วก็เอามาทำอาหารได้เสร็จปั๊บปรุงรสไปทุกอย่างเรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็พอปิดท้ายเสร็จปั๊บเนี่ยเราเอาไป ทำเป็นน้ำสลัดจริงๆเลยก็ได้นะครับคือทำได้หลายอย่างมากนะครับ เห็นไหมมันเริ่มระเหยออกหมดแล้วเห็นปั๊บมันเป็น reduction เนี่ยนะครับตอนนี้เราก็ อบไปเรื่อยนะครับรอให้สุก แล้วก็เรายังมีซุปก้อนนะครับเราก็จะใส่เทเข้าไปนั้นนะครับไม่ต้องเปลืองนะครับ อ่ะตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เราจะรอให้ไก่เราเนี่ย เย็นลงสักนิดนึงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยตัด หลังจากนั้นเราก็จะก็จะมาตักซอส demi-glace นะครับที่ทำมาจากน้ำสลัด balsamic คิว พี นะครับแล้วมาโรยข้างบนนะครับ จริงๆแล้วนะครับถ้าเราใช้ balsamic ทั่วไปเนี่ยผมจะต้องเอา balsamic นะครับมาผสมกับน้ำมันมะกอกใส่เกลือพริกไทยแล้วก็ค่อยเขย่ากันเพื่อใส่เข้ามาในสลัดของเราใช่ไหมครับ แต่ อย่างที่ชื่อเขาบอกนะครับน้ำสลัด balsamic คิว พี นะครับไม่ต้องเลยครับแค่เขย่าขวดนะครับแล้วก็เทผสมลงไปในสลัดเราได้เลยนะครับ
I got no, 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 rival. No rival.
มาเรามาลองชิมกันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้าง อุ้ย กลิ่นหอมมาก โคตรอร่อยอ่ะ คือรสชาติของน้ำสลัดบอลซามิก คิว พี เนี่ย ซึมเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ทำให้มีรสชาติแบบเปรี้ยวๆกลมกล่อมผสมกับแบบรสชาติทุกๆอย่าง มัน perfect เพราะว่ามันรวมกันนะครับมันจะมีรสชาติเค็มมีหวานนิดนึงนะครับแล้วก็มีเปรี้ยวๆนะครับทำให้ไก่เนี่ยนุ่ม ชุ่มชื้นนะครับแล้วก็รสชาติเต็มที่มากครับจริงๆเมนูนี้ทำง่ายมากนะครับแล้วก็ผมอยากให้ท่านผู้ชมลองไปทำดูนะครับซื้อไก่มานะครับมีน้ำสลัดบอลซามิก คิว พี นะครับแค่นี้นะครับทุกอย่างง่ายไปหมดเลยนะครับโหอร่อยจริงๆอ่ะ อยากให้กินเลย อ่ะ เจม
ครับพี่ อืม หมู
อร่อยไหม
อืม อร่อยจริง
คือความหวานของน้ำสลัดบอลซามิก คิว พี อ่ะมันซึมซับเข้าไปข้างในจริงๆอร่อยมาก ไม่ต้องปรุงอย่างอื่นเลย กระเทียมที่เราเข้าไปอบกับมันฝรั่งอ่ะนิ่มมากนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูลองเอาส้อมกดเข้าไปนะครับมันจะเละเลยเห็นไหม เนี่ย ผมว่ามันเป็นรสชาติที่ ทำให้ไก่เนี่ยอร่อยเข้าไปอีกเนี่ย perfect บอกเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าใครไม่ชอบกินอกไก่เพราะกลัวมันแห้งกลัวมันอะไรนะ หมักแบบที่เราทำวันนี้นะครับโอ้โหมันนุ่มมากดูดิ เห็นมันเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่ได้แบบ นุ่มมากนะครับ จิ้มซอสเข้าไปอีก อ่าวัตถุดิบเมนูนี้หาซื้อได้ง่ายมากนะครับโดยเฉพาะน้ำสลัดบอลซามิก คิว พี นะครับหาซื้อได้ที่ Tops Gourmet Market Max Value Foodland Donki แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตสินค้าทั่วไปนะครับก็ลองทำดูนะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
Try to tell you this is my moment. Can't take mine 'cause I own it. Don't you know that I locked and unloaded? You're out of focus. Get ready for the fallout. Can't stop me now. I got.